Plant-based recipe ของเรานะครับ ซึ่งวันนี้เมนูของ Plant-based recipe เนี่ย ง่ายมากๆ เป็นเมนูคลาสสิกเลย ข้าวอบหนำเลี๊ยบ เรามาทำเมนูของ Plant-based recipe ของเราในวันนี้เลยดีกว่า ข้าวอบหนำเลี๊ยบ อบจริงๆนะ อบจริงๆ ข้าวนี่หุงแบบหุงจริงๆ หม้อต่อหม้อเลยนะ เพราะว่ามันจะได้ร้อนระอุระอุขึ้นมานะครับ ส่วนตัว plant-based ที่เป็นหนำเลี๊ยบเนี่ยเราทำมาแบบจีนโบราณเลย ก็คือ สับ plant-based ไปพร้อมกับมะกอกจีนนี่เอง หรือหนำเลี๊ยบนะครับ เริ่มเลยดีกว่า ส่วนผสมง่ายๆนะครับ มีกระเทียมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็มีมะกอกจีน นะครับ ซื้อมะกอกจีนก็หาซื้อได้ตามตลาดเลย ใครชอบ เค็มมากก็ใส่เยอะหน่อย ใครไม่ชอบเค็มเลยก็ใส่น้อยหน่อย แต่ที่สำคัญที่สุดเลย ต้องใส่ให้ได้กลิ่นเพื่อให้ได้ความหอมของมะกอกจีน เห็นไหมเม็ดก็จะเป็นอย่างนี้เลย ซึ่งคนที่ชอบทานก็คงจะคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว บีบเข้ามา เขาจะเละๆหน่อย แล้วก็จับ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 เขาแวบนิดนึงก่อน เราก็จะสับกระเทียมให้เข้ากับหนำเลี๊ยบไปเลย สับประมาณนี้สำคัญคือ plant-based ของเราในวันนี้นี่เองนะครับ plant-based อันเนี้ย ทำมาจาก pea หรือแป้งถั่วนั่นเองครับ เราก็จะเอา plant-based มาผสม เนื่องจากเขามีลักษณะเป็นเหมือนหมูสับอยู่แล้ว เราก็จะสามารถสับเขารวมกันได้เลย อยากให้ตัว plant-based เรามี ตัวกลิ่นของผักชนิดไหนมาช่วยดับ กลิ่นที่มันเป็น plant-based นะครับ ซึ่งเราก็จะเลือกใช้เห็ดหอม นี่นะครับ เห็ดหอมแช่น้ำอย่างนี้ ก็บีบน้ำเข้า พอเราเริ่มละเอียดปุ๊บเราก็จะปนเขาเข้าไป เอาไปอย่างนี้แล้วยิ่งทำให้ plant-based ของเราชูรสมากขึ้น ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย หมูหนำเลี๊ยบของเราเราจะเริ่มลงกระทะกันเลย แต่ก่อนที่เราลงกระทะนั้น เดี๋ยวเราจะมาทำข้าวอบกันก่อน อันนี้คือข้าวสารเลยนะครับ เราแช่น้ำไว้ชั่วโมงนึง นะครับข้าวสารข้าวหอมมะลิสวยๆนี่แหละแช่น้ำเพื่ออะไรเพื่อที่จะทำให้ข้าวเนี่ยมันสุกเร็วเวลาเราทำในหม้อเล็กๆแบบนี้นะครับ ข้าวมันจะได้กรอบๆเวลามันเกาะกับหม้อใบนี้นะครับ ซึ่ง จะทำให้การกินข้าวอบหนำเลี๊ยบเราเนี่ยข้าวกรอบๆหนำเลี๊ยบนุ่มๆ อร่อยมาก โอเค ตอนนี้เราต้องใช้มาตรการชั่งตวงวัดนิดนึงเพราะการทำข้าวสำคัญมากๆนะครับ ใช้ข้าว100 กรัมกับน้ำ120 กรัม แต่อย่าลืมข้าวเราต้องแช่น้ำไว้ก่อนแล้วนะ น้ำใส่120ผมก็ตวงจากนี้120ปี๊ ใช้ไฟกลางๆนะครับ ซึ่ง process นี้นะครับ จะใช้เวลาประมาณ 6-7 นาทีหลังจากที่มันเดือดแล้ว โอเค ในระหว่างนี้เราก็มาทำตัวนี้กัน เราก็จะมี น้ำมันลงไป น้ำมันอะไรก็ได้นะ ซึ่งจริงๆแล้ว plant-based นะครับ เขาทำจากโปรตีนหรือ isolate โปรตีนเนี่ยนะ คือมันสามารถชิมได้นะ แต่คือชิมมันไม่ได้อร่อย แต่คือเราชิมเพื่อให้เรารู้รสเท่านั้นเองว่า เฮ้ย อันเนี้ยรสชาติที่เราทำเนี่ยมันได้หรือยัง ซึ่งน้ำมันได้แล้ว ใส่ลงไป เห็นไหมพอสีมันเริ่มสวยจะเป็นอย่างนี้ พอสูสีแล้วเราก็เริ่มปรุงรสแล้ว เกลือนิดเดียวพอ เพราะเมื่อกี้ค่อนข้างเค็ม น้ำตาลนิดเดียวพอ สำคัญที่สุดเลยพริกไทยต้องเยอะๆหน่อย อาหารจีนสมัยโบราณ ให้กินแล้วรู้สึกว่าเผ็ดร้อนขึ้นมาเลย แม็กกี้ นิดหน่อย ให้ได้กลิ่น น้ำมันงานิดนึง และเหล้าจีนอันเนี้ยชอบเป็นการส่วนตัว แล้วเราก็ปิดไฟเลยปึ๊บ ข้าวได้แล้วเดี๋ยวลองดูก่อนว่าได้ไหม ดูที่ข้าวอ๋อเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเห็นไหมตอนนี้ข้าวต้องหรี่ไฟลงมากๆหรี่ไฟลงมากๆเลย เพื่อให้ข้าวเขาดงดงดงเขาเรียกว่าดงข้าวไปเรื่อยๆ เวลาข้าวสุกร้อนๆเนี่ยไอ้พวกเนี้ยเดี๋ยวพอเราปิดฝานะ มันทำให้หนำเลี๊ยบของเราดูชื้นขึ้นพอชื้นขึ้นมาปุ๊บก็ทำให้รสชาติของหนำเลี๊ยบเนี่ยผสมเข้าไปในข้าวปิดไฟนะครับปิดไฟข้าวปุ๊บปุ๊บพอข้าวน่าสุกแล้วปล่อยให้เขา ดงอยู่ในนี้แป๊บหนึ่งระหว่างนี้เรามาเตรียมเครื่องเคียงกันเครื่องเคียงมีมะนาวเขาหั่นเขาเป็นลูกเต๋า เล็กๆหอมแดง ขิง เม็ดมะม่วงครับซื้อมาได้เลย แล้วสุดท้ายพริก เดี๋ยวจะเปิดออกมาเพื่อ ตกแต่งจาน ร้อนๆเลย แล้วเราก็จะเอาเครื่องเคียงของเรา โรยลงไป มะนาวโรยลงไป ขิงโรยลงไปเลย เม็ดมะม่วง บีบนิดนึง แล้วก็พริก ผักชีครับผมเป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะ ข้าวอบหนำเลี๊ยบ Plant-based อบจริงๆเลยข้าวนี่รับรองติดก้น กรอบๆนิดๆชิมกันเลย ดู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 โอ้โหเสียงข้าว นี่เป็นไง ใครบอกว่าหุงข้าวอย่างนี้ยาก เป๊ะครับ สวยมากเลยร้อนแบบสุดๆข้าวนุ่มๆกับ plant-based นุ่มๆเจอเครื่องเคียงหอมๆแบบนี้นะพริกไทยจัดๆอร่อยแบบสุดๆเลยครับ